สบายดีพี่น้อง เปิดภาพมาก็เห็นดอกกระเจียวเลยพี่น้องเอ้ย บ่ทันงัวสองดอก ทันดอกหนึ่งพี่น้องอะ เบิ่งเอียงอันนี้มันอันนี้
ใบมัน
ใบมันบ่ตัวนี้ มาซับคำพ้องซับ มากับทีมงานจิวมื้อนี้ จิวแจวเอา
แม่
ซับโลด ซับโลดนะ
ซับโลด
ดึงขึ้นก็ได้ ดึงโลด
มากับทีมงานมื้อนี้ ทักทายสบายดีป้าลุงดูลูก
สบายดีป้าลุง
คำพ้อง
สบายดีพี่น้อง
มากับบ่าวดาวบ้านนาพี่น้องเอ้ย กับเด็กๆ มื้อนี้
บ่ได้มานำ
เออ ฮ้ายมื้อนั้นนะ
ไอ้เข็มบ่เก่งเลย
ลุ่มนี้
ไอ้เข็มน่ะบ่เก่งว่าซั่น
ไม่เอาเลยครับนี่นะ
คือว่าข่อยเอาบ่ หรือไดบ่ฮู้คือกัน เมื่อวานนี่จักเอาในไสลืม อันนี้ละต้น อันนี้ละดอกมันกดนะ
ฮะ
ให้พ่อเอา พ่อดาวเอาให้ คือเมื่อวานนี่สั่นบ่ทันงัวได้มื้ออื่นมานี่
แม่นติดอกมัน บ่แม่นนะต้นนั่นน่ะ
ไส ไสเบิ่งดู ดอกมันแหละนี่ ดอกมัน
ดอกมัน
มื้ออื่นนี่ขึ้นยาวโลด ขนาดข่อยถมไว้เมื่อวานนี่มึงดู งัวมากินเลย เด้ มันกำลังสิขึ้นเด้ นี่กำลังสิใหญ่ เอาละเป็นหนึ่งพี่น้อง
หอมใบ
หอมเด้ หอม ใช่ นะฮะ หนูงัวกินนะ ใช่
โอ้ แมงจีนาย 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 โอ้ แมงจีนาย
ว่านี่ชุมข่อยก้นเอาได้นี่แล้วก็อีแม่
ยังอยู่นี่นะ
ใช่ มาเบิ่ง เอาเสียมมาเบิ่ง
เอาเสียม
มันสิเป็นใบมันน่ะ เบิ่งดูค่ะ ฉันก็บ่ทันงัวคือเก่า ใบก็ได้ งัวก็กินใบมัน
แม่นอยู่นี่
มันสิขุด
เออ
ใช่เบิ่ง
แมงจีนาย โอ้ แมงจีนาย แมงจีนาย
ใบมันน่ะ
ไป
โอ้ แมงจีนาย แมงจีนาย แมงนาย
หัก
ไอ้นั่นแมงจีนาย
งัวกินเบิด
อุ้ย อันนี้เด้
แต่ว่าอันนี้นี่นะ
เออ
เท่านี้นะเบิ่งเนาะ ยังใหม่ๆอยู่ แต่ว่านี่ดอกหนึ่ง
เอาด้วยนี่
แต่เอามาแต่ใช้
เอาเลย
เสียดายบ่ทันงัว อันนี้มันแม่นที่สะดาให้บดนี่เบิ่งดู
เออ
ข่อยอันในตอยเทิงอ่ะ
เฮ็ดบดแหละ
เบิ่งพื้นมันดู
เออ แม่นเฮ็ดบด
เบิ่งให้ใช้นี่ เบิ่ง ไอ้ดาวเห็นเฮ็ดบดพี่น้อง ปาดนาลีสแกงหน่อไม้ เก็บไว้ใส่ตู้เย็นไว้ถ่าพี่น้อง
เฮ็ดบดมันตาย
แต่ว่าตอจิกตัวน่ะจังว่าออกไปจังหน่อยอย่าซับปะลูกหามี
นี่มันสิเอาเบิ่งดอกกระเจียวตัวนี้ก็จะมีหัว
คือว่าข่อยหาว่าเห็นมี
เกี่ยว เกี่ยว
มาหอดต้นบักหว่าซุกพี่น้องเอ้ยเด็กๆก็พากันกินก่อน กินบักหว่าซุกถาเฮาแน่ว่าจ้ะอยากกินบักหว่าซุก ตำๆนี่เนยนี่ นี่ตำๆนี่ ให้ชิมนี่นะหมากหนึ่งช่องหมาก
โอ้ยถ้าคือบ่ได้คนก็เอาไปเบิด
กูฟังพูด จักรจัน
ยัง
จักรจันเก็บเอาผู้ทั้งตัวหนาผู้ซุกหูอยู่ ตัวนี้ผ่าได้เนื้อมันบ่แสบเลยตัวนี้
ไม่หาเถีย
มันผ่ามันบ่แสบตัวนี้ปะ ไปปะ ทั้งลุมมึงนะครับพ้อง ใกล้ๆก้นมึงนะ หมากใหญ่ๆนั่น ตัวหนามึงเลย เออ ไปท่านนเนยแบบนี้
ลองกินถูกเต็มถุงเลย
โอ้เต็มต้นเลยพี่น้องซุก
มาจะบ้าง
มีรอยนะโอ้ป้าป้าป้าพอดาวถ่าแล้วป้า คำพองคุดแมงขนูนพี่น้องเอ้ยอยากคุดโอ้ยได้เซยมึงดู ใช้ดู เออได้ตัวหนึ่งพี่น้องแมงขนูนแดงนะจ๊ะ นี
ไข่
่ แม่นไข่เลยบริถือของมานั่นแล้วใส่กระตาเอา ไปเดินทางไปต่อ
พ่อเมื่อยก่อนจะกินขนมหน่อยนะ
เออเช้าเมื่อยก็จะกินขนมกันน้ำถือน้ำกับขนมมานำพี่น้องเอ้ย ไปหาหูมันหูจักกี่บ่ เห็นมันจังกลเด้อห้องหาเนยดูเนยไปทางใดแล้ว นี่เราไปลุงคุยหนึ่งจ้ะ
นี่
คำพ้องสีก้นให้เอ้ยน้ำก้น
ห้าวก่อน
เอาอย่าก้นอ่ะก้นสีก้นโดนชำใดพี่น้องเอ้ย น้องเนยไปกันพ่อคำพ้องมานำเฮาแยกย้ายกันหาพี่น้องเอ้ย ก้นเทิงเซยได้นี่บริธรรมดาได้พี่น้องเด้อ กุนจิรอก็ยังเทิง มันได้เด้อ
หนึ่งสองสามนี่
โอ้ยได้เลยมึงดูพี่น้อง จ้าจังหน่อยไป จกมึงดูเสือมันสอนซองลูก มึงดูนี่ตัวที่สองของคำพอง บ่เกินหาคุยแล้วพี่น้องจังหน่อยเพิ่นชุบเพิ่นกับเมื่อย <laughs> เดี๋ยวกับคนต่อ เบิดบ่ไปต่อ มีขนุนแดง
เบิดอีกแล้ว นี่
ใช้แมงขนุนเลยนะ โอ้ย พอแล้วได้ตัวเดียวคำพองได้สองตัวเลยสู่คำพองก็ไม่ได้พอนี่
ให้พูดทั้งเบิดเลย
ฮะ นี่สิเห็นอยู่บ่ นี่สิได้อยู่บ่ พอได้อยู่ทางใดสะ
ขอทุเรียน ได้แล้ว
เฮงเลย
จบ
อ่ะให้เนยโจ๊กจ้ะ ไถ
นี่
โอ้ จกเบิ่งมันมีตัวเดียวนะคำพองชั่วเบิ่งดู เครื่องมันสอนซองดิ
บ่มี
เด้นี่เนยสิก้นหรือคำพองสิก้นน่ะคุยน่ะ
เอา
โอ้ยเตอโซ่บ่เมื่อยจะเถื่อบ่
แล้วก็มึงได้สองตัวเลยเด้อ
ได้สามโตเลยได้คำพองอ่ะ โอ้ยตายตายตายกูตายตาย
เข็มยังได้ตัวเดียวจะบอก
ไอ้เข็มได้ตัวเดียวน่ะบอกมาว่ะ
คนได้กับบันเทิง
อยากคุดตำบึง
เอ้ยคุณลองเบิ่งผัวดาว
คุดมาถึงได้ ก็มาคุดได้ไม่ได้
อืม
เห็นอยู่
เห็นอยู่อ่ะจ้ะ บุดพอดาวได้อีกเลย อายุคำพอง คอยได้ยังไงครับอันนี้ นี่ได้อีกแล้วสองกับสามพี่น้องเอ้ย สองกับสาม
เนื้อน้ำมากินเนี่ยไม่ไหวแล้ว
ให้คือบอกว่าเป็นแท็กวัจิโล
ค่อย เนื้อน้ำมากินเนี่ย
ไปคือว่าบ่เป็นแต่คุยจีเรา มันเป็นคุยแมงขนูนได้กับพองเป็นหูลงนะมึงบ่เห็นบ่เฮ็ดเสียบ่
เสียแล้วนี่
หูใหม่ๆในดาวเอ้ย กระพองกินบ่น้ำนี่
กิน
กินมาน่ะมาให้
โอ้
เธอบ่ฮู้จิรอเธอ มันค่าหักใหม่ได้ถึงพ่อหน่อยกุนบ่ได้ หักเพกบ่ จกไปน้ำพี่น้องเลย เห็นอยู่ มันขึ้นมากินใบอันนี้เนาะดาว กองปองเก่งแป่งอยู่ ขึ้นมากินใบเปื่อยแล้วมันลงบัด
เรื่อยนี่ตักออกมา
มันเอาหยากพี่น้องบางหูกับมันค่าหักใหม่ให้เลยแต่มันจกขึ้นมายากยากเลย บางโตบาง
นี่
ได้แล้วปะลุง นี่
มันก็
ปิดตีมันก่อน ปิดเป็นบ่อยแล้วนะ
เป็น
ไปหาน้ำพ่อเขาปะ มาแม่น้ำปิดเองมา
ก็
วายกัดมือ ยิ้มนะโอ้ยอย่าไปชับไปทุกทีบจิละครับพ่อเสียงสิบ่เข้า เฮ็ดอันเฮ็ดบ้านค่ำล่ะ เฮ็ดบ้านค่ำพี่น้อง
ได้บ่เอาไป
ได้อยู่คำพอง
ไปแล้ว
ไปแล้วนี่ชาย ดูพี่น้องเอ้ยความเก่งความสามารถ ถอยออกมา
นี
กุดแมง่ขนูนได้3-4ตัวเลยเด้อ ถอยออกมาลูกมาพี่มา
ออกมาพี่
ไป ใช่ โอ้ได้ตัวหนึ่งแล้วไป มีกระปุกน้ำสองกระปุกเนี่ยยายจุเพิ่นหิว
ว่าอีกกับบ่ได้กินบัดนี้
เบิดแล้วก็พาเมื่อ แมงกระเบื่อแตกวุ่นๆพี่น้องผีเสื้อนั่นเอง นี่นี่นี่ไผสิก้นนี่
กระเพาะจัดการ
นี่ครับพ่อ นี่ตนานี่ โอ้
ฮะ
ต่ำกกไม้
เจ็บอยู่บ่บ่เป็นหยังดอก
ว่ามิบริเบิ้งแน่กกสังแน่พี่มาก้นก้นทางนั้นแล้วมันจังไงนะ
นี่ให้กูฟังอ่ะ
ตามต้นหยังกระพอง
นี่ ตามต้นอันนี้ที่นี่
ต้นทำไม
เออ
โอ้ย
สิก้นบ่หรือให้แม่น้ำก้น
นะครับกด
มาก้นเบิ้งสิเอาต้นไม้ออกให้นี่
อย่างตามต้นเหมือนแอร์
ตาเดี๋ยวไปเบิ้งเดี๋ยวพี่น้องเบิ้งคุยแม่ขนูนก่อน
นี่ให้เนี่ยเบิก นี่ กุดเด้
ฮะ อย่าคุด เดี๋ยวนี่ กระเพาะยังหายไม่นำคุดเลยมองเอาเมาผู้เดียวเลยตอนนี้ กูลงไปอีกเลิกๆ ผู้ฟอดาวเพิ่นพี่น้อง อย่างเชิบเชิบอยู่ในป่า
ต้นบักซังนะเด็ก
แม่นบ่ลูก
แม่นต้นอันนะ
คำพ้องอะตามต้นอันนี้ เห็นบ่
ตามมาใส่ เห็น
เห็นบ่เมื่อสิขัวป่นให้กินนี่
เป็นแจสิ เป็นแจสิ
เนยยุงจับหน้าผากเนยตีมัน โอ้บ่ได้ทะ ที่ขาสันมาค่ะเขาป่า พยายามกระหอนหูขวดขวดเลยพองๆ สงสัยเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นอยู่ ฮะหรืออะไร ยังบ่ให้คำตอบพี่น้องจ๋า โอ้
เป็นแจอีกแล้ว
มันเสียอีกแล้ว
เป็นแจ
เบิ้งแม่น้ำสิคูดให้นี่เบิ้ง
ไปสิจก ไปสิจกมา
เห็นเลยได้พี่น้องเอ้ยถึงเลยได้ ไปสิโจกกูสิ
เฮ้ย
<laughs> เห็นอยู่ เจ๊งเลย
เห็นอยู่ก็ได้
ขี้ดินถมมันบ่ เด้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 ติ้งนุยนุยอยู่
นี่ ฮะ เด็ก
นี่จกคุยเบิ่งดูเถื่อมันสอนสองลูก เบิดบ่ เออตัวเดียว ไปไปน้ำพ่อไปนะ
อยากขุดเลย
เออเดี๋ยวเห็นเถอะนะให้เนยคุดได้เด้อคำพอง นะ ให้เปลี่ยนกันคุดนี่ติเฮ้ยให้เนยคุดน้ำเนยแน่คุยนึง เนยก็อยากได้คุดคือกัน ห้องหาพอดาวดูพอดาวไปทางไหน
ทางไหนพวกขนมมันนะทางถูกดูนะเงิน
โดย
แม่ถือเสียมมัน
เอา
ยังค่าอยู่เนี่ย
เอ้ยคือมันสิมีสองโตวแหละหูบ้ากี่ใหญ่นี่ ค่อยเคยสอนได้สองตัวก็มี แมงขนูนพี่น้อง
ปีกขึ้นหาย
ปีกันหายเด็กๆขุด
เลือดติดปีนั่นได้มันใส่ดอก
อืม
บ่มีเบิดเลย
เบ่เลย
บิดตีน
แล้วสิไปตีมันบ่
ที่มือเราขุด
ไม่ใช่เป็นผู้พูด
ที่มือขนาดขุดนี่ บ่ได้ยอมให้เนยขุดเด้เฮาอย่าขุดนั่นก็บ่ให้ขุด เด็กๆมาเลาะป่าโอ้ แยกๆหากันในที่เฮาก็ได้เฮ้ยใช่ไหม
ไปนำผู้เข็มพุ่น
พูด <laughs> เห็นแล้ว เห็นแล้วว่าซั่นพี่น้อง
โอ้
มียิ้มอีกได้ มา ว้าว ได้มาแล้วปะลุง ปีกหักไปครึ่งหนึ่ง <laughs> แต่บริษัทได้ซับแต่ปีกมันอยู่สิ โตมันยังคือเก่าเนาะไปนำน้องเนยผู้กับพ่อ น้องเนยก็หาอยากก้นบ่รู้หายพ่อพี่น้องเอ้ยห้าวบ่ได้ก้นจักเทื่อเลยปล่อยก้นได้สิเป็นอะไรแหละสิได้หรือสิเสีย
มันจะเสีย
มันเชื่อก็เสียบ่ นี่นะกระพอง เอาให้แม่น้ำก้นเป็นได นี่นี่เป็นตาม สิก้นจักโตจังสิพอ
ตาโต
เออ
หลายโตกันนั่น
อยู่น้ำแล้ว
จังเลยจะกิน
เออจังไรจังกิน
หาเทือนผุด
สิบ้าบ่น้ำมันเต็มตุกอยู่กูชายนักเลยตอนนี้ <laughs> เถิงอยู่บ่ลูกสาวขุดน่ะเป็นอะไร เถิงอยู่บ่ กระพ้องอะเถิงอีกแล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวนี้ ตัวที่สองกำลังขุดอยู่นี่ บ่ได้ยอมให้กุดได้ สิเป็นอะไรแล้วสิได้หรือบ่ได้แล้วนี่ เจ้ามึงดู งัดขึ้นมา ตัวเดียวหรือสองตัว ตัวเดียวซับ
อืม
ใช่มาปิดตีมันเอง ถือเอาเสียมหันนะ
อืม
กินได้น้ำนะ
อืม
ไปน้ำไอ้ดาวป่ะนี่
กินน้ำแล้วเลย
เออกินน้ำสองสามเถื่อเลย
กินเลย
เนยกินว่าน้ำเนย มากินน้ำเด้อน้ำไม่น้ำ มันแมนอยู่บ่ มันอ่อนเลยเป็นตามีเออบ่มีดอก ใครแต่ถือขนมมานำพี่น้อง กินน้ำกินขนมอะไรไว้ให้คำพองกินไปละ
ถึงบ่
เดี๋ยวสิแบนให้ นายเบี้ยวอีกเลย
มาดู สิหา บ่ถึงก็สิหามา
เอาคนนะ
คนน่ะพูดมาถนนเชียร์แล้วตอนนี้
โอ้ จีโทษเลยพี่น้องเลย เอาไปถือ
ฟังเอ้ย
มึงอย่าไปจับมันตีหมอนี่
ยังบ่
กินข้าวทุงนี่ อ่ะ มันอยากจับอยู่จับเลย
มือบุกหลัง เนี่ย
เฮ้ยยับออกสัมภาษณ์ถือเสียมนะเลยนะมันขึ้นมาเลยนะ
เว้ย
น่า
มันต่อยขึ้นมาเองเฮ้ย
เออ
เจ้ากินน้ำบ้าง
ให้เนยกัดอีกแน่บาทนึง ให้มันกินเลยให้เช้าน้ำให้กินบัดนี้ สำเลียงอันนั้นแหละพี่น้องเอ้ย บอกให้คุดมาให้คุดให้คุดให้ก็บอกให้คุด ไว้บอ ให้คุดให้บอ ฮึ ฮึคือบอเนาะจ้ะพี่น้อง ถูปลาเต้าได้อีนี่ ยังเฮิงอยู่จิถึง
เลิกเด้อ นี่ตื่น
ปาถูปลาคนของเพิ่น
แต่ยักโตหรือพัง
คำพองได้สีหาโตได้คำพองได้ไร
หาโต
งานได้อีกเลย นั่นพี่น้องโอ้ยเสียงเมียงเอาขึ้นมาให้เบิ่งแล้วพี่น้อง อย่ามัน น้อยหนึ่ง มา
หลายนี่ไง
มา โอ้ยน้อยหนึ่งเมื่อมาล้างขว เบิดบ่ ไปต่อ ไปผูกเข้าไปข้างใน
เนี่ย
โดย
หนักเบิด
ครับครับครับ
พาเด็กๆเดินทางกลับแล้วพี่น้องจ้า เนยยังว่ามีใบตองกุ้งข้าวพองว่าบ่เอา ได้ไรซ้ำใด เอาออกดูกระตุกน้ำนี่ลูก เก็บออกดู
หยุด หยุด
ยังมีอยู่น้ำ กินให้เบิด ถือหั่นนะ โอ้ ยังได้อยู่เด้ สองตัวเพิ่นได้ นี่จ้ะพี่น้อง แมงขนูนฮะ
อมเลยบักอันนี้
ป้า ฮอดเถียงเฮาแล้วแหละ อีกหน้อยหนึ่ง ป้าเดินทางกลับพี่น้องจ้า ขอบคุณขอบคุณ